ใช่มันจะไป บ้านอ้อยอะ
ไม่มันบอกมันอยากไปนอนพักก่อนสักข้าว เราบ่ต้องนอนดอกมากินไอศครีมป้าสิกินเบียร์จักแก้วหนึงในก่อนในบ่ได้ แก้วหนึ่ง ขวดใหญ่หนึ่งบ่ได้ว่ามันแก้วหนึ่งเขาถามว่าสิเอาแก้วน้อยหรือแก้วใหญ่ยายว่าซั่นแก้วใบใด มาอยู่อันให้ขวัญพามาเอาอิหยังก็ กระเพาะ 2ถุงไส้ตัน2แล้วก็ เครื่องในงัวรวม1 500เขาขายถุงละ100เดิดกินเบียร์จักแก้วก่อนสิไปกินอยู่บ้านค่ะ นักดนตรีกำลังมามื้อนี้เขามีคอนเสิร์ตนะคะ อยู่ร้านไทย แก้วใหญ่กว่านะ
พวกนี้เขาก็ต้องทำตัวให้ดูดีกันเนาะ ถึงจะมัดใจผัวได้
มึงอย่าว่าเลย ท่าไหนมีกี่ท่ากูทำมาหมดแล้วมันจะไปเอาช้างลากไว้มันก็ไม่อยู่หรอก บทมันจะไปคนจะอยู่นะด่าเท่าไหร่มันก็ไม่ไป ถ้าคนมันจะไปนะทำยังไงมันก็ไปเนาะพี่น้อง สาวา คนมันสิอยู่นะไล่มันหนีแต่งผ้าให้พ่อมันก็บ่หนี สะออนแก้วเบียร์ เอามาไว้ใกล้ๆหน้าเย็นเย็น โคตรโปร ฟาดเบียร์แล้วก็ได้แล้วไส้ตัน100กระเพาะ100แล้วก็อันนี้เป็น เครื่องในงัวรวม100แม่น้อยก็จะให้แม่พินเอาไปจัดการ เดี๋ยว แบ่งก่อน ให้แม่พินเอาไปต้มอยู่เฮือน หมดหนี500ถุงละ100เนาะ อันนี้อะไรวะเดี๋ยวก่อน อันนี้ไส้ กระเพาะต้องแบ่งกันคนละ ไม่ใช่คนละถุงแม่น้อยนี่แหละซื้อทั้งหมดแต่ว่าให้แม่พินเอาไปเฮ็ดไว้กินน้ำกัน เดี๋ยวรอให้ละลายก่อนมันเอาออกไม่ได้ มันเสือกกอดกันเลยแหละ โอ้ เบียร์เกือบลิตรหน้าแดงจึ้งครึ่ง
ก็ไวน์แก้วนึงมาเติมเบียร์อีก
โอ้ยไวน์แก้วหนึ่งแต่ตอนไอ้ขวัญหิวข้าวเที่ยงบุญดอกสู อาหารพวกเรากินก็เหมือนเดิมแหละค่ะพี่น้องโอ้ยแบบอากาศงามนะ เปิดร้านให้งานนะเด้อ ให้งานนำเด้อฝากเนื้อฝากตัวก็อาเจกัน
เดี๋ยวสิเปิดหรอก
ไม่เปิดร้านนวดจ้ะ สวยปะรูปเขาทำให้สวยเลยเนาะ ขึ้นทะเบียน เขาเรียกอะไรวะขึ้นทะเบียนขคบอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ นำไปเอิ้นหลานคอมมาคอมมา แกไปเรียกมึงแล้วนั่น <laughs> กูนึกว่าสิย่างไปเอาของ <laughs> ย่างไปเอิ้นหลาน
ทำไมมันร้อนขนาดนี้
ร้อนจริง
ร้อนจนแบบบอกไม่ถูก
เดี๋ยวรอให้ทุกคนเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเอาพัดลม มาเปิด ให้ทุกคนนั่งประจำที่ก่อนเดี๋ยวเอาพัดลมในห้องนอนมาเปิด มันร้อนจริงๆวันนี้กี่เท่าไหร่นะดูข้างบนสิ
โอ้
เท่าไหร่
ข้างบน33
33
เออ
Varm.
ข้างล่างในบ้านนี่แค่26
Kolla. ในบ้าน26 Innan 26 ute 33.
เออ ได้
Värre.
แม่
Innan 26 utan 33.
Ja, solen kommer på nu.
อืม
อ๋อ
แต่แดดมันมาทางนี้ไง
แดดมาส่งไง
Där innan solen kom dit, då var det 28.
ฮ้อนค่ะ มาป๊าป๊าเรียกแล้ว Varsågod. กลับมาจะได้เปลี่ยนสุดนะพี่น้องฮ้อนไร
มันโดนแดดไง
เดี๋ยวให้เราทุกคนนั่งประจำที่ก่อนความพัดลมมา กินบ่ได้ดอก แดดอังมาทางนี้ฮ้อนขนาด แนวกินเฮาเพียบเลย
ไอ้ นึกถึงห้องนอนโน้นนะ แม่งตรงแดดพอดีเลยร้อน
Pin sorum lika samma det sol komma. Hon har den samma sidan.
Mm.
Samma sidan.
เจ๊ว่า
Men hon öppnar fönster.
Ja, då, men
แกก็จะเปิดกัน
แกก็เปิด
det blir rummet, sen går det sol.
อืม
อืม
Det blir inte så stark sen.
สงสัยรอมันฝรั่งใกล้จะ สุก
Då är det ju sämre att ha sovrummet där, för där ligger solen på nästan hela dagen.
อ๋อ โอ้ยยอ
Ja, då går jag upp här borta. Och då kommer han in där.
อ๋อ
Och när klockan är 12 då går det knappt att gå ut där på balkongen.
อ๋อ
อ๋อฮะ
Då står han ju rätt ner på det.
อ๋อ Ni väntar för, vad heter det, potatis eller bara?
Ja.
Ja. Kan lämna min plats här. Och jag måste ha det kniv på. ทาโปมะโป ทั้งจะไปสเวนทั้งจะไปไทยทั้งจะไปอีสาน ทาโปมันมาสั่นทามันฝรั่ง
เอาหมด
รอมันฝรั่งแม่เดินไปเรียกลูกสาวเนาะกูนึกว่าจะเดินไปเอาของในห้องเล็ก
โอ้โห
โอ้โหนั่งทีโอ้โหมัน
อันเนี้ย
โอ้โห
นั่งทีนะ
นั่งทีเก้าอี้จะหัก
เอาแม่ถ้าแม่ลุกแล้วแม่นั่งมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เป็นอะไรมันหักมันหักตรงกลาง
แม่ลุกแม่ก็ยังไงนั่นเห็นป่ะ
ไม่มันหักมันหัก
อันเนี้ยมันนั่นเนี่ย
Den vad heter den de tro sitt de <laughs> tänka vad fin jag sån hej. เอาเดี๋ยวลา paper เลย Den som sitter.
นะ
แต่มันเอาลง
มันอ่อน
Efter sitt นะ
Ja, jag måste greja det.
มันจะเข้าวัดป่าแล้ว แต่ไม่ยอมให้เอาทิ้ง
มันอ่อน
แกอ้างว่าแกขนไปทิ้งไม่ได้ ต้องเอาไว้ที่นี่
โอ้แกขนยังไงเนาะมันก็เหนื่อยซะเนาะ
มันต้องเอารถพุ่นน่ะรถในว่างรถไอ้เขายังเซารถปั๊มน้ำมันพุ่น
โยน พอ แกขึ้นลงกว่าจะลงไปได้แต่ละขั้น
โอ้ยผัวกูก็เอาคือซื้อละพินมึงก็หูอยู่บริยานว่าชิกุด
กินแล้วเหรอ
Potatis är inte klar riktigt än.
De kan plocka eller skada detกุ้ง först.
Ja.
กุ้ง kan skada เลยลูก
แรกุน
Varsågod เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันฝรั่งมา
เอาวะ
kan skada กุ้ง först.
Ja.
Om behöver det กุ้งทอทีด
แต่กุ้งยังแข็งเยอะเลยอ่ะ
เออ
น้ำอ่ะ
นี่ไง มันแข็งตรงไหน มันบดต้าแล้วเนี่ย พินมึงดูดิ มันบดต้าแล้วนะนี่ มันไม่มีอีสแล้ว มันไม่มีน้ำแข็งแล้วเนี่ย มันทั้งแก่ว่าฮออีสเนี่ยมันอีสบดตาแล้วไง
Ja, det är nog ingen is kvar där. Tror jag inte.
โอ้ยหอนเด้เนาะกูอยากแก้ผ้าลงน้ำได้ป่ะเนี่ย
แล้วทำไมไม่นั่งนอก
นั่งอะไรก็รอช่วยป๊าป๊าอยู่ไง โอ้กูลืม
แม่คิดว่าจะนั่งกินข้างนอก
โอ้โหข้างนอกร้อนเลยค่ะ
โอ้โหข้างนอกยิ่งร้อนไอร้อนป๊าป๊าพูดอยู่เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเอาพัดลมมาเปิดห้องป้า เดี๋ยวให้ป๊าป๊านั่งเข้าประจำที่ก่อน
อ๋อ
ป๊าป๊าพูดอยู่เมื่อกี้นี่ไปนั่งข้างนอกมี
มันเป็นกระจกมั้งแล้วไม่ได้เปิดออกอ่ะ
กระจก
เออ
เออ
ไปแล้วลูกชิ้นกูเอาเข้าแล้วนั่นนะถ้าแกตักอันนั้นมาแล้ว เดี๋ยวเอาพัดลมห้องป้ามาเปิดให้ป๊าป๊าได้ที่นั่งก่อน แกรอคุมไอ้นั่นอยู่ ไอ้มันฝรั่งอยู่
Ja, trångt.
Varsågod.
I alla fall trångt.
อ่ะ
หน้าร้อนช่วงนี้ขายน้ำดีดี
เมืองไทยเด้อ ขันอยู่นี่ก็ บ่ได้เท่าใดดอก Färdig eller? Liten potatis.
Ja, trångt. Just det.
ให้แกนั่งก่อนเดี๋ยวป้าไปพัดลม
อันนี้ ตอนที่
อ้าว เริ่มกินแล้ว Varsågod.
อืม
Good Midsommar Good Midsommar มาเด้อจ้าขอกินก่อนเด้อจ้าบ่ได้ใจใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ